You're better than the best.
นี่ก็คือปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิดเครื่อง Visualizer จะมีการแสดงผล power ตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นปุ่ม light นะครับสำหรับเปิดปิดไฟที่เป็นไฟหลอดด้านบนนะครับของเครื่อง Visualizer จากนั้นก็เป็น backlight Backlight ก็จะเป็นสำหรับเปิดปิดไฟที่ไว้ฉาย เอกสารสำหรับเป็นไฟด้านหลังนะครับ ส่วน Input Selection เป็นปุ่มที่สำหรับใช้เปลี่ยนการแสดงผลจากหน้าจอ Visualizer ไปสู่หน้าจอคอมปกติครับ แล้วก็ White Balance ถ้ากดปุ่ม Auto เครื่องก็จะมีการปรับภาพให้เป็นสีขาวโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าปิดปุ่ม Auto เราก็จะสามารถปรับภาพเองได้ด้วยทางด้านซ้ายก็จะเป็นสีแดงไล่ไปทางสีฟ้าทางด้านขวานะครับ ส่วนต่อไปเป็น Exposure ถ้ากดที่ปุ่ม White Paper ความขาวหรือความสว่างของเอกสารก็จะอยู่ในระดับปกติตามที่เครื่องกำหนด แต่ถ้าเราปิดปุ่มนี้เราปรับเอง Low High ก็จะปรับตามสภาพความสว่างไปสู่ความมืดนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น Detail จาก Soft ไป Hard ก็คือจากตัวสามารถปรับตัวอักษรจากด้านซ้ายที่เป็น Soft ก็คือจากจางๆ ไปสู่ Hard ก็คือจะความเข้มของตัวอักษรก็จะสูง ส่วนโฟกัสนะครับ ถ้ากดปุ่ม Auto เครื่องก็จะโฟกัสตัวอักษรให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็น Manual เราก็จะสามารถเลือกได้ 2 ปุ่มก็คือ Near กับ Far ถ้าเรากด Near เครื่องก็จะฉายใกล้ใกล้ขึ้นกับตัวอักษร ถ้า Far เครื่องก็จะฉายไกลออกมานะครับ ส่วนซูม ตัว W คือ wide คือความกว้าง ถ้าเรากด wide กว้าง มันก็จะซูมออกซูมออก แต่ถ้ากด tele มันก็จะซูมเข้านะครับ ส่วน Zoom Preset ถ้าเรากดไปหนึ่งที เครื่องก็จะซูมออกเป็นรูปแบบเอกสารปกติธรรมดานะครับ ส่วน Still Picture ถ้าเราลองกดใช้ข้อมูลที่ฉายอยู่หน้าเครื่อง Visualizer ก็จะคงอยู่ตามปกติแม้ว่าเราจะเอาเอกสารออกแล้วก็ตามครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการอธิบายวิธีการต่อสายนะครับ จากเครื่อง Visualizer เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ โดยเริ่มที่สายแรกนะครับ RGB in เราจะต่อสายไปที่ CPU นะครับ ในช่อง D sub ตรงนี้นะครับ สายนี้ จากนั้น ก็จะเอาสายที่เสียบในช่อง RGB out เนี่ย ซึ่งจะแสดงผลในหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือสายนี้ ส่วนสายนี้นะครับที่มีแยกไป2เส้นก็คือเส้นนี้นะครับจะต่อเข้ากับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ส่วนเส้นนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ
Nothing can compare to where you sent me. Lets me know that it's okay. Yeah, it's okay in the moments when my good times start to fade. You make me smile like the sun, fall out of bed, sing like a bird, dizzy in my head, spin like a record, crazy.